ชนะใจคนด้วยหัวใจย่อมดีกว่าชนะด้วยกำลังเป็นไหนๆนะครับความแค้นในอดีตไม่เป็นประโยชน์สำหรับใครเลยผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นย่อมเห็นความแค้นในอดีตเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วการมองข้ามความเครียดแค้นพยาบาทอาฆาตต่างๆและเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมหรือเป้าหมายเป็นสำคัญถือได้ว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำที่ยิ่งใหญ่และมีวิสัยทัศน์ครับอันโจโฉนั้นเคยมีเรื่องมีราวแล้วครับและทะเลาะเบาะแว้งอย่างรุนแรงนะฮะกับเตียวสิ้วซึ่งมีกาเซี่ยงเป็นที่ปรึกษากาเซี่ยงวางแผนให้กับเตียวสิ้วจนกระทั่งโจโฉนั้นเจ็บแสบไปถึงทรวงเลยละครับเพราะว่าจะต้องสูญเสียบุคคลที่สำคัญในชีวิตถึง3คนไปในคราวเดียวกันคนคนแรกก็คือโจงั่งลูกชายของโจโฉคนที่2ก็คือโจอันบินหลานชายหัวแก้วหัวแหวนที่รู้ใจโจโฉซะยิ่งกว่าลูกและคนที่3ก็คือองครักษ์คู่กายที่ชื่อว่าเตียนอุยแต่โจโฉนั้นเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับเขาถือเป้าหมายที่สำคัญของชีวิตเป็นหลักเขามองเห็นแต่เป้าหมายความเครียดแค้นความชิงชังเรื่องส่วนตัวทำอะไรโจโฉไม่ได้เลยครับและที่สำคัญการมีมิตรย่อมดีกว่าการมีศัตรูเป็นไหนๆจริงไหมครับ3ก๊กเอ็กซ์เพรสใน EP นี้เราจะมาคุยกันนะครับถึงความปราดเปรื่องและภาวะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของโจโฉทั้งในเรื่องของความเชี่ยวชาญทางด้านการใช้คนรวมถึงความฉลาดปราดเปรื่องของเล่าหัวที่มีความสามารถในการเจรจาต่อรองในการเกลี้ยกล่อมพูดคุยที่เป็นเลิศหาคนเทียบยากครับในยุคสามก๊กรวมถึงกลวิธีในการเอาตัวรอดของกาเซี่ยงที่ปรึกษาคนเก่งของเตียวสิ้วแล้วเราจะมาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจของคู่อาฆาตในอดีตที่เกิดขึ้นอย่างโจโฉแล้วก็เตียวสิ้วนั้นจะลงเอยอย่างไรอะไรคือดุลยภาพในการตัดสินใจอะไรคือสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมารับชมกันหลังไตเติ้ลครับ จาก EP ที่แล้วเนี่ยนะครับกาเซี่ยงครับได้ทำการฉีกจดหมายนะครับที่อ้วนเซี่ยวฝากให้ทูตนั้นมามอบให้กับเตียวสิ้วหลังจากที่ทราบว่าอ้วนเซี่ยวนั้นต้องการจะมาจีบนะฮะให้เตียวสิ้วนั้นเข้ามาเป็นพวกกับอ้วนเซี่ยวในการเตรียมในการเข้าไปปราบโจโฉเพราะว่าอ้วนเซี่ยวทราบแล้วครับว่าเตียวสิ้วนั้นมีความแค้นอย่างฝังหุ่นเลยทีเดียวแล้วครับกับโจโฉแต่ในขณะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่าหัวได้มาพูดคุยเจรจากับมือขวาของเตียวสิ้วอย่างกาเซี่ยงไว้ที่เรียบร้อยแล้วและแน่นอนว่ากาเซี่ยงนั้นเป็นคนที่ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาครุ่นคิดไม่เอาความแค้นในอดีตไม่เอาเรื่องดราม่าไม่เอาสิ่งที่คนใส่สีตีไข่ต่างๆเอามาเก็บไว้ในใจดังนั้นกาเซี่ยงจึงตัดสินใจที่จะทำการฉีกจดหมายต่อหน้าเจ้านายของตัวเองอย่างเตียวสิ้วซึ่งเตียวสิ้วก็งุนงงสิครับว่าอะไรกันเจ้านายไม่ฉีกลูกน้องมาฉีกแทนแต่เมื่อกาเซี่ยงตัดสินใจเช่นนั้นแล้วเตียวสิ้วก็ต้อง go with the flow แล้วครับตัดสินใจไปควบคู่ไปนะให้สอดคล้องกันแล้วครับก็เลยทำการไล่นะแห่ไปเลยนะให้ทูตของอ้วนเซี่ยวนั้นต้องกลับเมืองไปแทบจะไม่ทันเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นเตียวสิ้วก็งงสิครับงงว่าทำไมกาเซี่ยงจึงตัดสินใจแล้วฮะที่จะเลือกช่วยเหลือโจโฉทั้งที่โจโฉเองเนี่ยก็มีเรื่องมีราวแล้วครับกับเตียวสิ้วมาก่อนหน้านี้กาเซี่ยงบอกกับเตียวสิ้วแล้วครับว่านายท่านข้ามีเหตุผลอย่างไรก็ตามล่ะครับคุณผู้ชมครับเตียวสิ้วเองก็งุนงงเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เตียวสิ้วก็มีเรื่องมีราวใหญ่โตกับโจโฉแล้วที่สำคัญเนี่ยเตียวสิ้วเองก็ไม่ได้มีปัญหาโดยตรงแล้วครับกับอ้วนเซี่ยวอีกด้วยอะไรคือสาเหตุอะไรคือสิ่งที่ทำให้กาเซี่ยงตัดสินใจเช่นนั้นกาเซี่ยงครับก็เลยหันไปพูดคุยกับเตียวสิ้วแล้วครับว่านายท่านข้ากาเซี่ยงมีเหตุผล3ประการที่ให้นายท่านได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับโจโฉ ในประการที่ 1 โจโฉนั้นเป็นสมุหานายกเป็นมหาอุปราชมีอำนาจที่เป็นทางการทั้งโจโฉนั้นยังสามารถที่จะบีบบังคับให้จักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้นั้นออกราชโองการอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองปรารถนาการกระทำต่างๆที่ผ่านมาโจโฉนั้นได้แอบอ้างพระราชโองการของจักรพรรดิเฮียนเต้มาโดยตลอดแต่ก็ไม่มีใครที่จะล่วงรู้สิ่งที่โจโฉทำเท่าใดนักถ้าไม่ใช่ insider หรือคนวงในซึ่งนั่นถ้าท่านเตียวสิ้วเข้าร่วมกับโจโฉแล้วท่านเตียวสิ้วก็จะอยู่ในวงในของอำนาจอย่างแท้จริงในประการที่ 2 ความสำคัญของท่านเตียวสิ้วและพวกเราในสายตาของอ้วนเสี้ยวและก็โจโฉนั้นมีความแตกต่างกันมากพอสมควรท่านอย่าลืมนะอ้วนเสี้ยวนั้นมีกำลังพลที่มากมายมหาศาลมีกำลังทหารที่มากมายทั้งกุนซือก็เยอะแยะเต็มไปหมดในขณะที่พวกเราลองประเมินตัวเองดูสิท่านเตียวสิ้วและข้ากาเซี่ยงเรามีกองกำลังอยู่พอสมควรอาจจะเทียบได้กับโจโฉแต่เทียบไม่ได้กับอ้วนเสี้ยวแล้วเมื่อเราไปเข้าร่วมกับอ้วนเสี้ยวแล้วเขาจะให้ความสำคัญกับเราในระดับใดกันเมื่อเปรียบเทียบกับโจโฉซึ่งมีกำลังในการรบที่ใกล้เคียงกับพวกเราแน่นอนว่าการที่เราไปเข้าร่วมกับโจโฉย่อมทำให้ความสำคัญของเราอยู่ในลำดับต้นๆดังนั้นนั่นคือเหตุผลประการที่ 2 ที่เราทำการตัดสินใจเข้าร่วมกับโจโฉดีกว่าเข้าร่วมกับอ้วนเสี้ยวในประการที่ 3 โจโฉเป็นคนใจใหญ่เป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อยและนี่คือคุณลักษณะของผู้นำที่สำคัญอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปโจโฉไม่ผูกใจเจ็บทั้งโจโฉนั้นเห็นเรื่องการบ้านการเมืองเป็นเรื่องสำคัญเรื่องส่วนตัวมาทีหลังและนี่คือเหตุผล 3 ข้อที่คากาเซี่ยงแนะนำให้ท่านเตียวสิ้วนั้นเข้าร่วมกับโจโฉสรุปแล้วครับคุณผู้ชมครับ3ประการที่สำคัญที่ทำให้ปลดล็อกในการตัดสินใจของเตียวสิ้วในช่วงหน้าสิวหน้าขวานแน่นอนครับว่าการตัดสินใจของเตียวสิ้วที่จะเข้าร่วมกับโจโฉนั้นถือได้ว่าเป็นการประกาศเป็นศัตรูกับอ้วนเสี้ยวอย่างชัดเจนแล้วครับและเหตุผล 3 ข้อนะครับที่กาเซี่ยงได้นำเสนอต่อเตียวสิ้วก็สรุปง่ายๆอย่างนี้ครับว่าในข้อแรกนั้นโจโฉนั้นถือได้ว่ามีอำนาจที่เป็นทางการอยู่ในมือในประการที่ 2 การได้รับเกียรติได้รับศักดิ์ศรีมีโอกาสที่สูงกว่าเข้าร่วมกับอ้วนเสี้ยวเพราะว่าโจโฉนั้นจะเห็นเตียวสิ้วเป็นคนที่สำคัญเนื่องจากมีกำลังรบที่ไม่ต่างกันมากนักในประการที่ 3 ความมีใจคอกว้างขวางของโจโฉที่เหนือกว่าอ้วนเสี้ยวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนอีก 2 ข้อแรกอย่างสำคัญอย่างยิ่งและนี่แหละครับก็คือ 3 ข้อที่กาเซี่ยงเสนอให้เตียวสิ้วทำการปลดล็อกความวิตกกังวลความหวาดระแวงในใจที่จะต้องเป็นศัตรูหรือไม่กับโจโฉความแค้นต่างๆก็คงจะได้ set zero กันคราวนี้แหละครับเตียวสิ้วได้ฟังสิ่งที่กาเซี่ยงได้พูดมาเนี่ยนะครับก็เห็นด้วยกับกาเซี่ยงเป็นอย่างยิ่งเลยละครับคุณผู้ชมครับเตียวสิ้วตัดสินใจฉับพลันเลยทีเดียวละครับแล้วก็ให้ทำการเรียกตัวเล่าหัวนะครับผู้ซึ่งเป็นทูตของฝ่ายโจโฉให้มาเข้าพบโดยพลันเลยทีเดียวครับเล่าหัวนั้นทราบดีแล้วครับว่าการเข้าทำการพูดคุยเจรจากับกาเซี่ยงก่อนนั้นถือได้ว่าเป็นการเปิดประตูบานสำคัญเพราะว่าเตียวสิ้วนั้นแม้ว่าจะเป็นเจ้านายและนายใหญ่ในซุ้มนั้นแต่ว่ามันสมองอย่างแท้จริงในการตัดสินใจนั้นเตียวสิ้วไม่มีความมั่นใจในตัวเองในการวางแผนเท่าใดนักหรอกครับเขาฟังกาเซี่ยงเป็นสำคัญอีกทั้งกาเซี่ยงนั้นเคยเป็นที่ปรึกษานะครับของลิฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียวมาก่อนด้วยและนั่นทำให้เกียรติภูมิและความสำเร็จต่างๆอย่าลืมนะครับว่ากาเซี่ยงนี่เป็นคนที่ทำให้อ้องอุ่นและลิโป้ต้องพ่ายแพ้ลิฉุยและกุยกีก่อนหน้านี้และเขาเชื่อเป็นอย่างมากละครับเล่าหัวนั้นฉลาดไปอย่างยิ่งแล้วก็รู้ความคิดในใจของเตียวสิ้วจึงได้เข้าทางกาเซี่ยงก่อนแล้วเมื่อเข้าทางกาเซี่ยงเสร็จปุ๊บเตียวสิ้วเรียกตัวให้เล่าหัวมาเล่าหัวนั้นได้ทำการคิดด้วยหลักคิดในเรื่องของทฤษฎีเกมครับมอง scenario ทั้งหมดแล้วดูซิว่า การพูดจาพาทีใช้สำเนียงวิธีการพูดอย่างไรใช้ลักษณะการเจรจาต่อรองอย่างไรที่จะทำให้เตียวสิ้วนั้นมาเข้าร่วมกับโจโฉนี่คือความชาญฉลาดของเล่าหัวครับเล่าหัวนั้นได้ทำการศึกษา background ของเตียวสิ้วเป็นอย่างดีแล้วครับว่าสิ่งที่เตียวสิ้วกังวลมากที่สุดสิ่งเดียวในตอนนี้ไม่ใช่การเข้าร่วมกับโจโฉแล้วก็กลัวว่าจะแพ้อ้วนเสี้ยวแต่สิ่งที่เตียวสิ้วกังวลก็คือความแค้นบาดหมางเพราะเตียวสิ้วนั้นเป็นคนที่สั่งการให้ทำลายกองทัพของโจโฉก่อนหน้านี้แล้วโจง่างโจอันบินเตียนอุยจะต้องเสียชีวิตจากการสั่งการของเตียวสิ้วแล้วเตียวสิ้วก็คงจะต้องกังวลแล้วครับว่าโจโฉจะต้องเอาคืนเล่าหัวจึงจะต้องพูดเรื่องนี้เคลียร์เรื่องนี้ก่อนครับสิ่งแรกที่เล่าหัวจะต้องทำก็คือการแสดงให้เห็นว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เล่าหัวนั้นเริ่มต้นในการอารัมภบทแล้วครับถึงคุณงามความดีของโจโฉที่เหนือกว่าอ้วนเสี้ยวและเหนือกว่าบุคคลอื่นๆที่เป็นผู้นำในยุคนั้นหลังจากนั้นเล่าหัวก็เข้าเรื่องแล้วครับเล่าหัวแสดงให้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดในกอไผ่โจโฉนั้นอยากจะเป็นมิตรจริงๆกับเตียวสิ้วและหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับถ้าคุณผู้ชมศึกษาในเรื่องของการตลาดเรามี 7P ใช่ไหมครับ Product Price Place Promotion People Process Physical Evidence เขาได้แสดงการขายไอเดียด้วยการใช้ Physical Evidence หรือว่าหลักฐานทางกายภาพหลักฐานทางกายภาพที่ชัดที่สุดก็คือตัวของเล่าหัวเองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเตียวสิ้วนั้นไม่มีอะไรเลยที่จะเรียกได้ว่าเป็นหลักประกันนอกจากคำพูดของกาเซี่ยงว่าโจโฉไม่เอาเรื่องเอาความแล้วแต่เล่าหัวแสดงให้เตียวสิ้วได้เห็นว่าตัวของเล่าหัวนี่แหละคือหลักประกันที่สำคัญเป็น physical evidence หรือหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนว่าโจโฉนั้นต้องการเป็นมิตรกับเตียวสิ้วจริงๆจึงได้ส่งที่ปรึกษาที่มากความสามารถและเป็นคนสำคัญมีคุณค่ากับโจโฉอย่างเล่าหัวมาให้เจรจาโดยตรงกับเตียวสิ้วเตียวสิ้วได้ฟังเช่นนั้นครับก็ดีใจแล้วครับแล้วก็ปลดล็อกทางความกังวลไปได้เลยนะฮะ set zero ความกังวลไปเลยแล้วครับแล้วเตียวสิ้วก็ไม่รอช้าครับสั่งการให้ทหารหาญทั้งหลายนะครับพร้อมกับกาเซี่ยงเนี่ยนะฮะรีบเดินทางครับเป็นชุดเล็กเนี่ยนะฮะจะได้ไม่กระโตกกระตากแล้วก็ทำให้โจโฉต้องตกใจว่าจะมาทำไมตั้งเยอะแยะนะเตียวสิ้วก็พากำลังทหารไปพอสมควรแล้วครับเป็นคนติดตามไปเท่านั้นเองแล้วก็พากาเซี่ยงนะฮะเพื่อไปเข้าพบกับโจโฉโดยพลันเลยทีเดียวแล้วครับเรียกได้ว่าโอ้โหไม่ให้รอช้าครับและเมื่อเตียวสิ้วและกาเซี่ยงนั้นเข้าทำการพบได้ทำการเข้าพบกับโจโฉเพื่อเป็นการแสดงถึงความสวามิภักดิ์เตียวสิ้วนั้นแม้ว่าจะปลดล็อก set zero แต่มันไม่ zero จริงๆแล้วครับอาจจะเป็น 0.1 หรือ 0.1 เนี่ยนะก็ยังมีความกังวลแล้วครับเตียวสิ้วก็เลยจะต้องแสดงออกอะไรบางอย่างให้โจโฉนั้นสบายใจมากยิ่งขึ้นโดยเมื่อเตียวสิ้วเดินทางไปยังจุดนัดพบกับโจโฉแล้วเตียวสิ้วแล้วครับก็ทำการคุกเข่าลงแล้วก็คำนับอยู่เบื้องล่างของบันไดหน้าแท่นว่าราชการครับโจโฉเห็นภาพนั้นแล้วครับเตียวสิ้วคุกเข่าลงไปโอ้โหคำนับใหญ่โจโฉพรวดเข้าไปนะครับแหมเรียกว่าเหินเข้าไปเลยนะครับประคองแล้วก็ประคองเตียวสิ้วให้ลุกขึ้นมาแล้วโจโฉก็มองไปที่ดวงตาของเตียวสิ้วแล้วพูดว่าเรื่องราวเก่าก่อนเราก็ลืมๆกันไปเถอะนะท่านเตียวสิ้วเตียวสิ้วสบายใจขึ้นมากแล้วครับว่าแล้วครับโจโฉไม่รอช้าทำการแต่งตั้งให้เตียวสิ้วนั้นเป็นขุนนางฝ่ายทหารชั้นนายพลและให้กาเซี่ยงเป็นขุนนางราชองครักษ์แล้วหลังจากนั้นครับโจโฉครับเมื่อได้เป็นพันธมิตรกับเตียวสิ้วแล้วก็กาเซี่ยงที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับไม่รอช้าครับโจโฉ เดินเกมตามโรดแมปต่อเลยทีเดียวละครับโดยโจโฉนั้นรู้ว่าเพื่อนซีพันธมิตรทางการเมืองทางการทหารของเตียวสิ้วนั้นก็คือเล่าเปียวแห่งเกงจิ๋วครับโจโฉจึงได้หารือกับเตียวสิ้วแล้วก็กาเซี่ยงละครับว่าอยากจะให้เตียวสิ้วนั้นทำจดหมายไปถึงเล่าเปียวครับแต่ว่ากาเซี่ยงนั้นคิดว่ามีหนทางที่ดีกว่าสิ่งที่โจโฉพูดมากาเซี่ยงจึงได้เริ่มให้คำปรึกษากับโจโฉเป็นครั้งแรกโดยกาเซี่ยงนั้นมีข้อเสนอแนะในอีกรูปแบบหนึ่งและข้อเสนอแนะนั้นจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไปครับแต่ก่อนที่จะจบไปในวันนี้ครับแหมวันนี้เรามีบทเรียนจากกลยุทธ์ต่างๆเพราะว่านี่ฮะพวกเราทั้งหลายนี่คือนักกลยุทธ์แห่งโลกตะวันออกเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชมครับศาสตร์ความรู้ทางด้านโลกตะวันออกในเอเชียของเราไม่ได้ด้อยไปกว่าฝั่งตะวันตกเลยทีเดียวละครับเพราะฉะนั้นมาศึกษากันให้เต็มที่เลยทีเดียวละครับโดยวรรณกรรมสามก๊กนี้แม้ว่าจะเป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์นะครับแต่ก็มีอุทาหรณ์เรื่องราวมีกลยุทธ์ต่างๆและผู้เขียนนั้นเป็นคนที่มีความชาญฉลาดมากเลยทีเดียวละครับหลัวกวนจงสุดยอดครับเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้กันนะครับในตอนนี้ EP นี้เราได้อะไรบ้างสรุปความสำเร็จของโจโฉในการได้เตียวสิ้วและกาเซี่ยงมาร่วมงานข้อแรกใช้คนให้ถูกกับงานโจโฉใช้คนคือใครล่ะครับเล่าหัวครับเขารู้ว่าเล่าหัวนั้นเป็นคนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีความสามารถในการวางแผนการรบอาจจะสู้กุยแกไม่ได้ความสามารถในการวางรากฐานระบบต่างๆในพระนครฮูโตนั้นสู้ซุนฮกไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการเจรจาหรือการทำงานในระดับไมโครหรือในระดับที่เป็นหน่วยย่อยในการดีลกับคนเนี่ยนะครับเล่าหัวไม่แพ้ใครและอีกประการหนึ่งเนี่ยนะครับเล่าหัวนั้นมีความซื่อสัตย์ต่อโจโฉเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับกุญแจสำคัญในประการที่2นะครับดอกที่2เลยเนี่ยนะฮะที่แทนว่าจะต้องใช้กำลังในการเข้าไปกวาดล้างนะฮะเตียวสิ้วนะให้ราบคาบกลับกลายเป็นว่าได้พันธมิตรมาเพิ่มแทนได้กำลังมาเสริมก็เพราะว่าเล่าหัวนั้นไปพูดถูกใจแล้วครับแหมเป้งเลยทีเดียวนะฮะต่อความคิดของเตียวสิ้วที่กังวลอยู่ก็เรียกว่าปลดล็อก set zero กันไปและในประการที่3โจโฉนั้นเป็นคนที่ใจนักเลงใจใหญ่เป็นรุ่นใหญ่ใจนิ่งให้อภัยมองเห็นเรื่องของส่วนรวมเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องสำคัญไม่ผูกใจเจ็บไม่พยาบาทและรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรและนี่แหละครับคือผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มองไปข้างหน้าไม่คิดเล็กคิดน้อยพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าก็ได้ใจคนละสิครับเพราะว่าเมื่อคนเห็นว่าโจโฉนั้นให้อภัยเตียวสิ้วให้เตียวสิ้วนั้นมาเข้าร่วมกับตัวเองแล้วเนี่ยศัตรูคนอื่นของโจโฉก็คงมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ละครับที่จะมาสวามิภักดิ์ในภายภาคหน้าและนั่นแหละครับแบรนด์ของโจโฉภาพลักษณ์ของโจโฉความสามารถของโจโฉที่เราได้เรียนรู้จากสามก๊กวรรณกรรมสุดคลาสสิกของจีนและผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุขพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนครับสวัสดีครับ